สวัสดีครับ ผมอาจารย์ชัยมงคล ศิษย์ horasidfuntong วันนี้ได้รับเกียรติให้มาพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ ช่วงระหว่างวันที่ 28 สิงหาคมถึง 3 กันยายน 2565 มีดังนี้นะครับ ด้านการเงิน เป็นช่วงการเงินเด่นดังปังปุริเย่เป็นช่วงกอบโกย ช่องทางทางการเงินยิ่งช่วงปลายสัปดาห์ยิ่งเด่นยิ่งโดนนะครับ เพราะฉะนั้นควรหาองค์วิรูปักโขนาคราชทรงหยดน้ำ รุ่นสมบัติพญานาคราชเสริมมงคลเรื่องการเงินและโชคลาภอีกทีนะครับ ด้านการงานนะครับ ยังมีโอกาสที่ได้รับการตอบรับที่ดีจากสื่อโซเชียล ธุรกิจออนไลน์ และการติดต่อจากต่างประเทศ งานที่ค้างคาจะเคลียร์และประสบความสำเร็จได้ครับ เพราะฉะนั้นควรหาสุดยอดสีผึ้งสยามประทานพร มาทาปากเพื่อเสริมเมตตามหานิยม จากการติดต่อสื่อสารและเจรจาให้สำเร็จลุล่วงตามที่ต้องการนะครับ ด้านความรักนะครับสำหรับคนมีคู่ ให้เว้นช่องว่างให้มีเวลาส่วนตัวของตัวเองไว้บ้าง ถ้ามีอะไรหนักบ้างเบาบ้างก็อดทนกันหน่อยนะครับ สำหรับคนโสด ช่วงนี้มีเสน่ห์เหลือล้นเลย แต่อย่าเพิ่งจริงจังกับความรักนะครับ ให้ชิวๆไปก่อนนะครับ อาจารย์อยากให้คุณไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินดีกว่านะครับ ถ้าเชื่ออาจารย์ชัยมงคลจะได้ไม่ปวดใจนะครับ ด้านสุขภาพนะครับสำหรับคนวันจันทร์เนี่ยช่วงเนี้ยหงุดหงิดง่าย มีเรื่องราวให้ปวดหัวคิดมากจากเรื่องอะไรล่ะครับ ก็จากเรื่องงาน เรื่องหุ้นส่วน เรื่องความรัก ควรทำใจให้สบายนะครับ ลดความเครียดจากการงาน ควรหาเวลาพักผ่อนทำสมาธิให้เพียงพอนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับคนเกิดวันจันทร์ ท่านสามารถกดติดตามพวกเรา horasidfuntong ได้ทุกช่องทาง จะได้ไม่พลาดการพยากรณ์ดีๆอย่างนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่กับนักพยากรณ์ที่สับเปลี่ยนหมุนเวียนมาพยากรณ์ดวงให้ท่าน เพื่ออัปเดตดวงชะตาในวันต่อๆไปนะครับ วันนี้ผมอาจารย์ชัยมงคลศิษย์ horasidfuntong ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย